มัดมาสุดแล้วนะครับไล่มัดมาสุดแล้ว เราไล่ก้านตอกอีกนะครับ อันนี้จะขึ้นรอบนอก ไล่กันตอกนะครับสอดเหมือนเดิมนะครับ
ตายยากอยู่สั่น
แล้วก็ดึงลงมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มัดอีกรอบหนึ่งนะครับการแรกนะครับเรามัดสองรอบเพื่อไม่ให้เชือกมันรูดไปหากัน พอมันแน่นแล้วเราก็ไล่ไปนะครับ
เห็นสาที่ครูบาเขาเบิ่งว่าท่าน
ระยะห่างให้มันห่างประมาณนี้นะครับ เราดึงมาอย่างนี้บิดมาอย่างนี้เห็นไหมมันจะแน่นเลย
รักไฟบังลงปากนะ
มัดให้รอบเลยนะครับ การถักไม้กวาดก็เป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งนะ เอาไปฝึกหัดกันได้นะครับ ถ่ายทำไว้เป็นวิธี การถักไม้กวาดเอาไว้ใช้ในวัด ในบ้านเรือนได้ นะจ๊ะ
พอมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ เราก็มัดเหมือนเดิม ปึ๊บดึง นะครับ สองรอบนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จ
ตัด
นะครับ เสร็จเราก็ตัดเลย ปั๊บ จิ้ม นี่นะครับ
เม็ดบริบูรณ์
เสร็จนะครับจะได้ไม้กวาด สวยทนใช้งานได้จริงนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ มันจะมี